อากาศร้อนมากครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับโอ้เหนื่อย เดินขึ้นสะพานลอยนะครับ ฝั่งที่ท่านเห็นนี่ก็คือ ตลาดปัฐวิกรณ์นะครับนวมินทร์72นะครับ ตลาดมือสอง เสื้อผ้ามือสองเสื้อผ้ากระสอบนี่เยอะจริงๆนะครับ ของเก่า โกดังญี่ปุ่นอะไรพวกนี้นะ เยอะมากนะครับนี่ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับมันมีหลายโครงการนะวันนี้ผมจะเดินไปทางโน้นด้วยนะ เดี๋ยวค่อยเดินไปดูนะครับ ครับก็เครื่องเสียงนะครับตลาด ปัฐวิกรณ์นะครับส่วน ที่เป็นของมือสองนะครับขายอยู่ฝั่งนี้นะครับก็ มีหลากหลายนะ มีทั้งเครื่องเสียงอุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆนี่ก็ มีให้เลือกนะครับ ของอะไรบ้างนี่ นี่ครับ มีราคาจังไหนแน่พ่อค้ามาสัมภาษณ์ได้ไหม
เอาเลยครับ
ถามว่าราคาจังไหนแน่นะ ก็ได้ว่าให้เว้าเลยนะ
ตัวใดครับผม
แยกขายอยู่จังซี่
แยกอยู่ครับ
อ๋อ แต่ว่าลูกค้าจะขายได้ไหนก็แยก
แยก อ๋อ
ขายเป็นชิ้นนะครับ นี่ครับของ NTE ก็มีนะครับ พร้อมแหลกเลยนะตัวนี้ มีเบอร์โทรป่ะพ่อ
098ครับผม
098นะครับ
658
658
1859
ครับผม
ครับ
ติดต่อพ่อค้านะครับนะถ้าสนใจก็ติดต่อพ่อค้าเด้อ นี่นะครับ
จะเป็นภาพแต่บอกจากสาวเธอทัว
3,000 บาท
<laughs> ไปรักเมียมาสื่อดิ นี่นะครับ ก็เป็นเครื่องเสียงที่อยู่ใน ตลาดของ ปัฐวิกรณ์นะครับ ตอนนี้ผมมาเดินส่วนที่ แบกับพื้นดีกว่านะคือจริงๆแล้วตลาดปัฐวิกรณ์นี้จะเป็นส่วนที่ มีเสื้อผ้ามือสองเสื้อผ้ากระสอบเยอะมากนะครับ แต่วันนี้มาตรงนี้ คือจุดนี้นะครับเมื่อก่อนนะครับ สมัยก่อนที่ผมมาแรกๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เขาขาย แบกับพื้นโดยที่ไม่มีหลังคานะครับ ตรงนี้ยาวไปถึงโน่นเลยนะ แต่ทุกวันนี้ก็เปลี่ยนไปเป็น หลังคาแบบนี้นะครับ เป็นมีทั้งส่วนขยายและส่วนที่ไม่ขยายส่วนเดิม อันนี้คือ ส่วนเดิมๆนะครับ ที่ผมเคยมารีวิวนะครับ ก็เป็นพวก ของเก่ามือสองบ้างนะครับ พวกเครื่องเสียงบ้างนะครับ ที่เป็นส่วนของเครื่องเสียงนี่ก็บางทีก็เป็นเพลงลิขสิทธิ์ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมจะพยายามพูดทับไป ลำโพงญี่ปุ่นนะครับ เสื้อผ้ามือสองนะ ของมือสองต่างๆนะครับ โดยเฉพาะเสื้อผ้ามือสองนี้คือต้องยกให้ตลาดนี้เลยนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ไปดูแล้วกันนะครับ หลายๆจุดนะ วันนี้ไหนๆก็มาแล้วนะครับ ขอเดินนิดนึงนะครับ ส่วนข้างใน ที่มันเป็น หลังคาอีกส่วนหนึ่งนะผมไม่เดินไปแล้วกันนะครับ เนี่ยผมจะมาดูตรง ส่วนที่เป็นเสื้อตัวละ15 บาทนะครับ15 บาทนะ สวัสดีครับผม ของดีราคาถูกนะครับ15 บาทก็มีเลยเห็นไหม เนี่ยฝั่งโน้นนะครับ ก็ถ้า ฝั่งโน้นนะผมเคยพาเดินเข้าไปแล้วนะครับ แต่ว่า วันนี้เราจะไปส่วนที่เป็นส่วนขยายนะครับ ส่วนที่เป็น ส่วนที่สองของตลาดปัฐวิกรณ์นะครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ ตลาดปัฐวิกรณ์อาจจะมีการปรับปรุงขึ้นนะครับ เมื่อก่อนอาจจะ ไม่มีหลังคานะ แต่ตอนนี้เขาทำหลังคาทำเป็นเต็นท์ตรงนี้นะ โหวันนี้อากาศร้อนมาก เนี่ยถ้าพูดถึงว่าเราอยากได้เสื้อผ้าที่มันเป็น มือสองที่แบบราคาไม่แพงนะครับ160หรือว่า10 บาทก็มีนะส่วนที่เป็น10 บาทนะครับ อันนี้เป็นประมาณ100นะครับ มี งบไม่มากก็มาซื้อ ที่นี่ได้ครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูตรง นี่นะครับ ตัวละ100ตัวละ60นะครับ ตัวละ20ก็ฝั่งนี้นะครับ20 บาทนะครับ ฝั่งนี้นะ20 บาทนี่ เป็นเสื้อของคุณผู้หญิงนะครับส่วนมากนะครับ20 บาทแล้วก็10 บาทฝั่งโน้นนะครับ เนี่ยฝั่งนี้20 บาททั้งหมดเลย ตัวละ60 บาทก็จะมีเกรดขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับอันนี้20 บาทนะ ดูป้ายดิ20 บาทเองนะครับ ก็ใส่ทำงานได้นะ เนี่ยฝั่งนี้นะครับ20 บาท5 บาทก็มีนะครับ เขาจะรู้ว่าเสื้อ5 บาทนะครับนี่5 บาทนะ โอ้โหเดี๋ยวขอทำคลิปสั้นหน่อยนิดนึงได้ไหม ครับผมหลังจากเดินออกส่วนที่เป็นตลาด เสื้อผ้ามือสองนะ ตัวละ5 บาท10 บาทนะครับ ผมเดินออกมาริมนอกนะนวมินทร์72นะครับ ตลาดปัฐวิกรณ์นะวันนี้อาจจะเดินไม่ ทั่วถึงต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า คลิปที่ผมมาถ่ายปัฐวิกรณ์นี้คือแบบ <laughs> ผมว่าน่าจะเป็น100 คลิปนะ ก่อนที่ผมจะทำ YouTube ปังๆมาเนี่ยผมทำที่นี่มา แทบทุกอาทิตย์นะครับผมไปที่ไหนไม่ถูกผมต้องมาที่ตลาดปัฐวิกรณ์ นะครับ มาดูส่วนที่ เป็นส่วน เขาเรียกส่วน ต่อเติมนะครับ ส่วนที่1ส่วนที่2นะครับ ตรงนี้ก็มีหลังคานะครับ ผมนำเสนอบ่อยมากนะครับ สำหรับท่านที่ไม่อยากตากฝนตากแดดนะ แต่วันนี้อากาศร้อนสุดๆนะครับ มือสอง โซนที่เป็น ของจิปาถะนะครับ ของเปิดท้ายแล้วกันนะครับ ต้องเรียกว่าของเปิดท้ายเพราะว่าเขา ขายแทบทุกอย่างเลยด้วย นี่ เสื้อในบ้านรองเท้านะครับ ของใช้ ผมว่าเป็นของใช้ในบ้านเขานั่นแหละ ดูสิ หรือว่าก็อาจจะเป็น สินค้าญี่ปุ่นที่เขาไปเหมามาแล้วมาขายนะครับนี่ เพราะผมก็ไปโกดังญี่ปุ่นเยอะนะ นี่นะครับ เสื้อหมวก โอ้โหดูคน ตอนนี้ผมมาจะ6 โมงแล้วนะครับ แม่ค้าก็เริ่มจะเก็บของหรือเปล่า เหมือนทยอยจะเก็บวันนี้มามืดนิดหนึ่งนะ ตลาดจะเริ่มเก็บแล้วมั้งเนี่ย นะครับตลาดปัฐวิกรณ์มีทุกวันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์อาจจะ คึกคักหน่อยเพราะเป็นวันหยุดนะครับ ก็แนะนำให้มาช่วงในวันหยุดแล้วกันนะครับ โอ้ผมว่าแม่ค้าเริ่มเก็บของแล้วเนี่ย เหมือนเขาทยอยเก็บนะครับ มามืดไปหน่อยนะ6 โมงนะจริงๆเราต้องมาช่วงเช้านะครับ แต่พวกเสื้อผ้าอะไรพวกนี้จะอยู่ตลอดนะครับนะ เนี่ย วันนี้เดินไวๆนิดนึงนะครับ ตามแม่ค้าให้ทันก่อนแม่ค้าเก็บของเยอะแยะเลยเนี่ยครับถ้าอยากได้แบบ ของ ทั่วไปรองเท้ามือสอง เสื้อผ้านะครับ ตัวละ5 บาท10 บาทพระเครื่องก็มีนะถ้าท่านใดที่อยากจะมาส่องพระนะครับ มีหลังคาให้เดิน นี่ครับ ผมก็จะแวะเวียนไปตามตลาดนัดต่างๆนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชม หลากหลายนะครับในการ เลือกซื้อนะครับ หรือไปเดิน ช้อปปิ้งนะครับถ้าใครไม่ชอบ เที่ยวห้างนะเข้ามาเดินมือสองแบบนี้นะ เนี่ยโอ้ฝั่งนี้ยังคึกคักอยู่นะ เดี๋ยวไปดูกัน รองเท้ามั่ง รู้สึกว่าแม่ค้าจะบางๆไปไหม เนี่ยมือสองรองเท้านะครับสวยทั้งนั้นเลย ขอถ่ายรูปหน่อย ตัวการ์ตูนต่างๆนะครับ กระเป๋า ของมันเหมือนของในบ้านเขาเองอะไร ดูสิ เนี่ยนะครับ ก็มาเดินดูได้นะครับคือประเภทของเครื่องเสียง หรือของเก่าต่างๆนะครับ ของใช้กระจุกกระจิกในบ้านนะครับ มีสารพัดเลย ขายตามสภาพขายตามสภาพก็มีนะครับ พ่อค้าก็บอกว่าขายตามสภาพนะครับ วันนี้ก็มาเดินตลาดปัฐวิกรณ์นะครับ ผมอาจจะมาส่วนเดิมๆนะแต่จริงๆแล้วมันตลาดนี้มันตลาดใหญ่มากนะครับ เดิน ทั้งวันนะถึงจะทั่วนะ ถ้าท่านอยากได้แบบรองเท้าที่มียี่ห้อนะครับ ต้องบอกว่ารองเท้าที่แบบเป็นของแท้เลยก็มีนะครับ ของแท้ที่แบบของแท้ๆจริงๆอ่ะไม่ใช่ของก๊อปแล้วกันนะครับ ก็มาซื้อได้นะครับ ผมเคยลงคลิปไปอยู่นะ ร้านที่เขาจำหน่ายพวก รองเท้าของแท้นะครับ นี่พวกเนี้ย แบบสวยเลยอ่ะ คู่ละ200-300ก็มีนะ อย่างฝั่งนี้นะ180นะครับ ไม่ได้ถูกนะ350นะครับ ฝั่งนี้ เนี่ยรองเท้าแบบ ของไนกี้อะไรเงี้ยนะครับ เท้าแบรนด์ดีอ่ะ ก็มาลองใส่ลองสวมดูนะครับ คือต้องบอกว่าบางทีมันเป็นของที่มันของมีเกรดของมีราคานะครับนะ เนี่ย ไม่ใช่ของปลอมนะของแท้ๆนี่แหละแต่อาจจะเป็น มือสองที่มันโละออกนะสวยเลย350นะครับนี่ไม่ได้ถูกๆนะครับ เนี่ยนะครับวันนี้ก็เดินตลาดปัฐวิกรณ์นะครับส่วนเดิมส่วนที่ผมมาก็คือมือสองวินเทจนะฝั่งนี้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชม